นี่เราจะทำสปาเกตตี้หนำเลียบนะฮะนี่ก็มีกระเทียมกับหอมสับตามฟอร์มกันเราใส่ เอ่อ ไอเขาเรียกอะไรอินทผลัมไปนะแก้เลี่ยนหน่อยมีพริกขี้หนูอยู่เหลือก็ใส่ลงไปเลยไม่สนใจ เจียวหอมกับให้ใสนะนี่ค่ะนี่เลยเป็นเรื่องปกติกระทะจะไหม้นะคะ แล้วก็ใส่นะคะ พริกขี้หนูนะปกติใช้พริกแห้งก็ได้นะมีพริกขี้หนูเหลืออะไรใช้พริกขี้หนูแล้วก็ใส่หนำเลียบใส่อะไรลงไปผัดไปเลยไม่ต้องเกรงใจใคร อินทผลัมเราใส่ไปตัดเลี่ยนค่ะให้มันมีรสหวานหวานนิดนึงแล้ว แล้วก็เอาเส้นลงไปคลุกได้เลยนะคุณจะคลุกแบบไหนก็ได้จะใส่เกลือใส่พริกไทยผสมลงไปตอนไหนก็แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ เติมเกลือกับพริกไทยลงไปตามใจชอบนะคะ ก็มาจัดใส่จานเราก็ได้นะคะนี่เลย